อ่ะ วารุณีพาเดินมา ฝั่งนอก โอ้ทุกคนนะ เห็นไหม มันติ้วๆอยู่ บรรยากาศค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ต้นว่า ดูอะไรคะ ปลา ปลาเยอะมาก เต็มเลย โอ้โอ้มันหนีมาฝั่งนี้แล้ว เราก็หนีมาตามมัน ดู ดู อ่ะ วารุณีมา มันก็แอบหนีเข้าไปใต้สะพานทุกคนนะ วารุณีสะดุด อะไร มันเป็นความชอบส่วนตัวไหมทุกคน มองเห็น ตรงไหนดอกสวยๆมาตรงนี้ก็ได้ ดอกดาหลา เต็มเลย เต็มเลยดอกเต็มเลย เยอะไหมคะ มีหลายสี กระเจียว ดาหลา ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศค่ะ เป็ดอาบนะ เป็นบ้านสวนบ้านไร่บ้านสวนค่ะ พ่อกับลูก เต็มเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ออกนอกเมืองมา หน่อยหนึ่ง ออกนอกเมืองบุรีรัมย์มานิดนึง เดี๋ยวมาทาง กกขี้โนค่ะ บรรยากาศก็อยู่กลางทุ่งนาเข้ามา